สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์คนไทยนะคะผ่านเว็บไซต์ kmm-th นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ kmm ค่ะ -th นะคะแบบนี้เลยค่ะแล้วพอจะขึ้นหน้านี้นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะตรงหน้านี้นะคะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะนี่เลยค่ะแล้วเราก็จะพบกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะแล้วก็ใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะให้มาสมัครสมาชิกที่ด้านล่างก่อนเลยค่ะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะนี่เลยค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะให้เรามาดูตรงที่หมวดหมู่นะคะนี่เลยค่ะแล้วก็หมวดหมู่นะคะของเราจะเลือกเป็นถูกใจคนไทยนะคะมีตัวตนนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะของเราจะเลือกเป็นอันแรกเลยค่ะนี่เลยค่ะเป็นไลฟ์โพสต์นะคะคนไทยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นคำอธิบายค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนเลยนะคะต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์ค่ะให้เราเข้ามาที่หน้าเฟซตัวเองนะคะแล้วเราก็เลือกโพสต์ที่เราจะทำการปั๊มนะคะของเราจะทำการเลือกโพสต์นี้นะคะเราก็จะทำการคัดลอกค่ะและนำมาวางที่ช่องลิงก์นะคะนี่เลยค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่50นะคะ50ราคาเพียง20 บาทนะคะนี่เลยค่ะตรงค่าบริการนะคะแล้วเราก็จะกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะทางแถบซ้ายมือนะคะแล้วก็จะมีแจ้งรหัสค่ะรหัสตัวนี้นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนไลค์ไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะมีแอดมินบริการ24 ชั่วโมงของทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะมีวันที่แล้วก็เวลาค่ะแล้วก็ลิงก์ค่ะค่าบริการค่ะบริการที่เราเลือกใช้นะคะสถานะเป็นรอดำเนินการเลยค่ะต่อมาเราจะพาไปดูการเติมเงินค่ะตรงนี้จะเป็นช่องทางการเติมเงินค่ะการเติมเงินมีด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะจะมี True Money Wallet ค่ะ อังเปา Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะแล้วก็จะเป็น Perfect Money นะคะตรงนี้เลยนะคะจำนวนเงินนะคะที่ต้องการเติมนะคะใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็กดเติมเงินค่ะต่อมาจะพามาดูบริการของเรานะคะบริการของเรานะคะมีหลากหลายมากเลยนะคะตรงนี้นะคะสามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะหรือจะกดสมัครทางด้านหลังได้เลยนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็กดสร้างคำสั่งซื้อได้เลยค่ะต่อมาจะพามาดูการแนะนำเพื่อนนะคะการแนะนำเพื่อนนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะเช่นนะคะอย่างเช่นนำลิงก์ของเรานะคะคัดลอกนะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะคะถ้ามีการสมัครนะคะเราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% เลยค่ะของยอดนะคะต่อมาจะพามาดูวิธีการติดต่อแอดมินนะคะให้มาเลือกติดต่อฝ่ายสนับสนุนค่ะทางนี้เลยค่ะติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะจะเป็นช่องทาง LINE ค่ะผ่าน LINE @kmm-th นะคะอย่าลืมใส่แอดนำหน้าค่ะแล้วก็จะมีเป็นลิงก์ LINE ค่ะตรงนี้สามารถกดได้เลยค่ะ มีฝ่ายสนับสนุนทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสแกน QR code LINE ค่ะ ด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสอนวิธีใช้งานระบบด้วยนะคะ ผ่านช่อง YouTube ค่ะ ชื่อช่องนะคะจะเป็น KMM-TH Thailand อันนี้จะเป็นช่องส่วนตัวของเว็บไซต์เลยนะคะ ต่อมาจะพามาดูวิธีการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นติดต่อแอดมินนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้ชื่อเรื่องได้เลยค่ะ ว่าเจอปัญหาอะไรนะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดช้านะคะ สามารถติดต่อได้เลย แล้วก็พิมพ์รายละเอียดปัญหาที่เจอนะคะ แล้วก็แนบลิงก์รูปตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดส่งตั๋วได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดกดไลค์ของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ เป็นคนไทยนะคะ นี่เลยค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ